ข่าวดีสำหรับคนตัวเล็ก เพราะสายการบินสกู๊ตเพิ่งประกาศรับแอร์สจวตคนไทยค่ะ ผู้ชายสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไป ผู้หญิง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนขึ้นไป ก็สมัครได้แล้วนะคะ เขารับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ไม่มีเพดานอายุนะ รอบที่แล้วมีคนอายุ สามสิบ บวก ก็ติดปีกกับสกู๊ตได้ค่ะ สายนี้รับปริญญาตรีนะคะ สาขาใดก็ได้เลย โทอีกยังไม่ต้องมีก็สมัครได้ค่ะ เพราะสายการบินจะมี English Test ของตัวเอง ทั้งนี้น้องจะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้คล่องนะคะ เพราะว่าน้องๆจะต้องไป base อยู่ที่สิงคโปร์เลยค่ะ รายได้นะ ได้สูงถึง เก้าหมื่น ถึงแสนได้เลยถ้าหากว่าบินเยอะๆ ทั้งนี้รายได้เนี้ยจะรวมค่าบ้านไว้แล้ว เพราะฉะนั้นน้องอาจจะต้องไปหาเช่าบ้านเอง หักลบค่าใช้จ่ายแล้วลูกศิษย์โค้ชแหม่มที่บินอยู่กับสกู๊ตอ่ะ ก็รายรับเหลือๆนะ แบบ สามสี่ หมื่นได้เลยนะ น่าสนใจมากค่ะ สัญญาการทำงานคือ สอง ปีค่ะ แล้วถ้าทำงานดีไม่ได้มีปัญหาอะไร เขาก็ต่อสัญญาให้เรื่อยๆ ทุกๆ สอง ปีนะคะ แล้วก็เวลาที่ครบสัญญาก็ได้โบนัสขึ้นมาอีก ห้าหมื่น ด้วยนะ ตัวสตาฟเนี่ยเขามีให้แบบ unlimited เลยได้ทั้งตัวเราและก็ครอบครัวด้วยค่ะ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมพิมพ์ถามโค้ชแหม่มมาได้ในคอมเมนต์เลยค่ะ